หรือเกษตรไร่มันของไทย เราจะใช้ระบบกระดูกสันหลังของต่างประเทศ สร้างขอบเขตที่มั่นคงของความสำเร็จ การทำเกษตรกรรมในไทยคำพูดที่เรามักจะได้ยินเป็นประจำก็คือทำเกษตรไม่มีวันรวย เพราะในไทยการทำเกษตรทุกชนิดต้องเจอกับความเสี่ยงและความไม่แน่นอนหลายสิ่งหลายอย่าง แต่คำเหล่านี้จะใช้ไม่ได้กับประเทศเหล่านี้ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันครับว่ามีประเทศอะไรบ้าง ประเทศเนเธอร์แลนด์หรือว่าประเทศฮอลแลนด์มีพื้นที่ทั้งหมด สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตารางกิโลเมตร หรือว่าแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ของประเทศไทย หรือมีพื้นที่เท่ากับเอาสองจังหวัดของประเทศไทยมารวมกัน คือจังหวัดนครราชสีมากับจังหวัดเชียงใหม่ ฮอลแลนด์มีพื้นดินแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ของไทย แต่ทำไมฮอลแลนด์ทำเกษตรได้ดีกว่าไทย และสามารถยกระดับขึ้นมาเป็นชาติมหาอำนาจอันดับสองของโลกในด้านสินค้าเกษตรด้วยมูลค่าส่งออกปีละไม่ต่ำกว่า เก้าหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านล้านบาท ปัจจัยหลักคือการวิจัยและการพัฒนาด้านนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง เป้าหมายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตด้านเกษตรและอาหาร โดยใช้ทรัพยากรและปัจจัยผลิตให้น้อยที่สุด ขณะที่มีพื้นที่จำกัดก็ต้องตั้งโจทย์ให้ตัวเองว่าจะทำอย่างไรให้ได้ผลผลิตสูงต่อหน่วยพื้นที่ บนต้นทุนที่แข่งขันได้ในตลาดโลก โดยการขับเคลื่อนบนพื้นฐานการวิจัยของสามประสาน ผู้ประกอบการเอกชน สถาบันการศึกษา และสนับสนุนจากภาครัฐ การผลิตสินค้าเกษตรของฮอลแลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์เน้นการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมควบคู่ด้วยระบบคอมพิวเตอร์อัจฉริยะ Digitalization แบบเกษตรแม่นยำ Precision Farming ในแปลงเกษตรและโรงเรือนระบบปิดของเนเธอร์แลนด์หรือ Dutch Greenhouse เป็นที่นิยมทำกันค่อนข้างมาก เพราะสามารถเพาะปลูกได้ทุกฤดูกาลในปริมาณมาก และสามารถควบคุมได้ทั้งน้ำ ปุ๋ย ยา ความชื้น แสง รวมถึงปัจจัยการผลิตอื่นๆ ให้ตรงกับความต้องการของพืชแต่ละชนิด รวมไปถึงการควบคุมโรคแมลงศัตรูพืชทำให้ใช้สารเคมีจำกัดค่อนข้างน้อย ยกตัวอย่างเช่น มันฝรั่งพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศ เมื่อปลูกภายใต้นวัตกรรมของเนเธอร์แลนด์ สามารถลดการใช้น้ำได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับการผลิตมันฝรั่งทั่วไป ขณะเดียวกันเกษตรกรในฮอลแลนด์มีจิตวิญญาณของผู้ประกอบการเข้มข้น มีความรู้ความเข้าใจเรื่องธุรกิจการตลาดค่อนข้างมาก เปิดกว้างในการเรียนรู้แลกเปลี่ยนความรู้ด้านต่างๆ ทั้งนวัตกรรมประสบการณ์จุดอ่อนจุดแข็ง มีองค์ความรู้ที่ตั้งบนพื้นฐานการวิจัยและการพัฒนา ที่ช่วยตอบโจทย์ของภาคธุรกิจหรือว่าผู้ประกอบการ เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดของผู้บริโภค ทำให้เกษตรกรกลุ่มเกษตรกรของฮอลแลนด์นั้นมีความเข้มแข็งมาก ซึ่งบางแห่งตั้งเป็นรูปแบบบริษัทได้ด้วย ส่วนงานวิจัยนั้นจะได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐผ่านสถาบันการศึกษา ที่สามารถตอบสนองความต้องการของเกษตรกรได้จริง หน่วยบริการวิชาการแก่เกษตรกรมีเจ้าหน้าที่ด้านส่งเสริมการเกษตรที่มีความรู้ด้านเทคโนโลยีการเกษตรจริง สามารถแนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่เกษตรกรได้จริง แม้แต่สถาบันการเงินที่สนับสนุนการลงทุนก็ยังต้องมีความรู้ความเข้าใจด้านธุรกิจการเกษตรภาคเกษตร ตลอดจนอุตสาหกรรมการเกษตรอย่างแท้จริง เพื่อให้ผู้ประกอบการเกษตรกรนั้นได้กู้เงินไปลงทุนอย่างชาญฉลาด ไม่ใช่แค่จะปล่อยเงินกู้ไปลงทุนซื้ออุปกรณ์ทันสมัยในฟาร์มเท่านั้นสำหรับนโยบายจากภาครัฐของฮอลแลนด์โดยกระทรวงเกษตรทรัพยากรธรรมชาติและคุณภาพอาหารจะเน้นเรื่องการทำเกษตรแบบหมุนเวียน Circular Agriculture และการผลิตด้านการเกษตรเพื่ออนาคต Farming the Future โดยมีเกษตรกรเข้าไปมีส่วนร่วมในการออกนโยบายต่างๆ มากมาย โดยจะมุ่งเน้นไปที่การแก้ปัญหาระยะยาว เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสร้างความหลากหลายพิเศษในสินค้า ในราคาที่แข่งขันในตลาดได้ และเพิ่มช่องทางการตลาดให้สินค้าเกษตร โดยมีการทำการเชื่อมโยงกันทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นนักวิจัยเอกชน และเกษตรกร ความเข้มแข็งของเกษตรกรประเทศฮอลแลนด์จะยกระดับมาได้ขนาดนี้ ก็ไม่ได้เกิดจากเม็ดเงินที่อัดไปจากรัฐบาลเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้น จนกลายเป็นความเคยชินเหมือนอย่างบ้านเรา คนฮอลแลนด์หรือว่าคนดัตช์ไม่เคยมีปัญหาในเรื่องอินทรีย์เคมี เหมือนประเทศเราเพราะว่าเขาตระหนักได้ดีสินค้าเกษตรแต่ละประเภทมีตลาดของตัวเองแล้วเขาเลือกที่จะผลิตตามความต้องการของตลาดมากกว่าฮอลแลนด์จึงผลิตสินค้าเกษตรและอาหารปลอดภัยมีทั้งเกษตรอินทรีย์เกษตรเคมีปลอดภัยไร้สารตกค้างฮอลแลนด์มีพื้นที่เกษตรกรรมในโรงเรือนต่อพื้นที่ทั้งหมดสูงมากซึ่งสูงมากที่สุดในโลกซึ่งก็ทำให้สามารถผลิตสินค้าเกษตรที่มีมูลค่าสูงและมีผลผลิตต่อพื้นที่ค่อนข้างสูงมากได้ตลอดทั้งปีแม้แต่ไร่มันเขาก็ใช้เกษตรแม่นยำสูงหรือว่า precision farming มาช่วยดูแลการผลิตมีการใช้โดรนเก็บข้อมูลค่าเคมีของดินปริมาณน้ำสารอาหารและการเจริญเติบโตของพืชอย่างละเอียดโดยวัดพัฒนาการของพืชเป็นรายต้นลงไปจนถึงมันฝรั่งแต่ละหัวผลผลิตโดยเฉลี่ยของมันฝรั่งรวมทั่วโลกอยู่ที่ราว ยี่สิบ ตันต่อไร่ทว่าไร่ของเกษตรกรฮอลแลนด์ผลิตได้มากกว่า สี่สิบเจ็ด ตันต่อไร่การทำเกษตรของฮอลแลนด์ไม่ได้มีแค่ในพื้นที่เปิดกลางแจ้งหรือในโรงเรือนแบบกรีนเฮาส์เท่านั้นแต่ยังไปทำในอาคารแบบ Plant Factory บนหลังคาหรือแม้แต่ในห้างสรรพสินค้าก็ยังมีการปลูกผักฮอลแลนด์ยังมีบริษัทผู้ผลิตหลอดไฟ แอล อี ดี รายใหญ่สำหรับใช้ในการปลูกพืชอีกต่างหากแต่ถ้าหากย้อนหลังไปเกือบ ยี่สิบ ปีก่อนชาวดัตช์หรือว่าชาวฮอลแลนด์ทั่วประเทศเห็นพ้องต้องกันที่จะยึดวิถีเกษตรยั่งยืนภายใต้คำขวัญรณรงค์ว่าผลิตอาหารให้ได้เพิ่มขึ้นสองเท่าโดยใช้ทรัพยากรเพียงครึ่งเดียวและนับจากปี สองพัน เป็นต้นมาเกษตรกรประเทศนี้ลดการพึ่งพาน้ำในการปลูกพืชไร่สำคัญหลายชนิดได้ลงมากถึงร้อยละเก้าสิบพวกเขาสามารถเลิกการใช้ยาฆ่าแมลงในโรงเพาะปลูกออกไปได้แทบทั้งหมดและนับจากปี สองพันเก้า เป็นต้นมาผู้ผลิตสัตว์ปีกและปศุสัตว์ก็สามารถลดการใช้ยาปฏิชีวนะลงได้มากถึงร้อยละหกสิบฮอลแลนด์เป็นประเทศขนาดเล็กที่มีประชากรหนาแน่นและแทบไม่มีทรัพยากรทุกอย่างที่เชื่อกันมานานว่าจำเป็นต่อระบบเกษตรกรรมขนาดใหญ่ดังนั้นฮอลแลนด์กลับเป็นผู้ส่งออกอาหารมากที่สุดเป็นอันดับสองของโลกเมื่อจัดการจากมูลค่าโดยไปรองแค่เพียงสหรัฐซึ่งมีพื้นดินมากกว่าถึง สองร้อยเจ็ดสิบ เท่าพื้นดินมากกว่าครึ่งหนึ่งของฮอลแลนด์ใช้เพื่อกิจกรรมการเกษตรและการปลูกพืชสวนทิวแถวของสิ่งที่ดูเหมือนแผงกระจกเงาขนาดใหญ่ทอดยาวไปตามเขตชนบทบ้านกระจกเหล่านี้คือหมู่อาคารเรือนกระจกหรือว่ากรีนเฮาส์ไม่ธรรมดาของเนเธอร์แลนด์บางแห่งกินพื้นที่ถึง สี่ร้อย กว่าไร่อนาคตของเกษตรกรฮอลแลนด์อยู่บนพื้นฐานเก้าแนวคิดก็คือ หนึ่ง รักษาความเป็นผู้นำองค์ความรู้ด้านการเกษตร สอง การจัดการดินที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นผ่านการศึกษาการใช้แร่ธาตุในดินและการศึกษาห่วงโซ่ระหว่างดินพืชสัตว์และปุ๋ย สาม เน้นการ optimization มากกว่าการ maximization บนสินค้าประเภทเดียว สี่ สนับสนุนการสร้างรายได้ของชาวนาและเกษตรกรผ่านช่องทางต่างๆอย่างเช่นการเพิ่มมูลค่าสินค้า ห้า ให้ความสำคัญต่อการขายตรงและความเชื่อมต่อระหว่างเมืองและชนบท หก ให้คุณค่าต่อความเชื่อมโยงระหว่างเกษตรกรและสิ่งแวดล้อม เจ็ด การให้ความสำคัญต่อสายพันธุ์ท้องถิ่นความหลากหลายทางพันธุกรรมและการเพาะพันธุ์ที่ไม่เน้นใช้ประโยชน์ด้านใดด้านหนึ่ง แปด ความเชื่อมต่อระหว่างสัตว์และการเกษตรกรรม เก้า ให้ความสำคัญกับพืชสมุนไพรทุกชนิด ประเทศที่สองคือประเทศอิสราเอล ประเทศอิสราเอลเป็นประเทศที่อยู่ในแถบตะวันออกกลางอย่างที่เรารู้ จากพื้นที่เพียงแค่ สองหมื่น ตารางกิโลเมตรนั้น มีพื้นที่ที่เหมาะสมและสามารถเพาะปลูกเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ในส่วนของ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ปกคลุมไปด้วยทะเลทราย ซึ่งมีผู้อยู่อาศัยเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศ ส่วนพื้นที่ที่เหลือนั้นจัดว่าเป็นพื้นที่กึ่งแห้งแล้ง ซึ่ง เก้า ก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรประเทศนั้นก็จะมาอาศัยอยู่ในส่วนนี้นี่เองการพัฒนาภาคเกษตรของอิสราเอลจัดว่าเป็นการพัฒนาที่เกิดจากความร่วมมืออย่างใกล้ชิดระหว่างภาครัฐนักวิทยาศาสตร์เกษตรกรภาคอุตสาหกรรมการเกษตรที่เกี่ยวข้องจนนำมาซึ่งเทคโนโลยีการเกษตรชั้นสูงไม่ว่าจะเป็นระบบการชลประทานที่มีประสิทธิภาพสูงการย่อยสลายแบบไร้อากาศระบบการปลูกพืชในเรือนกระจกรวมทั้งการวิจัยการเกษตรในทะเลทรายและการกำจัดเกลือจึงทำให้อิสราเอลได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่เกษตรกรรมอย่างเข้มข้นส่งผลให้หนึ่งในสามของผลผลิตที่ได้สามารถส่งออกไปยังประเทศต่างๆโดยเฉพาะยุโรปซึ่งมีผลต่อระบบเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศเลยทีเดียวแล้วอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้อิสราเอลเป็นผู้นำทางด้านการเกษตร หนึ่ง น้ำและระบบชลประทานประเทศอิสราเอลมีทะเลทรายปกคลุมเสียมากกว่าครึ่งส่วนแหล่งน้ำของประเทศก็มีแต่ทะเลทั้งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและเดดซีอิสราเอลจึงได้พัฒนาเทคโนโลยีการกลั่นน้ำเค็มและการรีไซเคิลน้ำเสียให้กลับมาเป็นน้ำจืดด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงขณะเดียวกันหากมีฝนตกน้ำที่ได้ก็จะถูกเก็บกักไว้ที่อ่างเก็บกักน้ำที่ได้สร้างไว้ตลอดเส้นทางน้ำเพื่อเก็บกักน้ำให้ได้มากที่สุดน้ำในประเทศเหล่านี้อาจเทียบได้กับทองทีเดียวเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้อย่างคุ้มค่าสำหรับน้ำจืดจริงๆนั้นจะถูกกันไว้สำหรับกิจกรรมเฉพาะอย่างเช่นการใช้เพื่อการบริโภคอุปโภคการท่องเที่ยวการตกปลาและพักผ่อนหย่อนใจน้ำเพื่อการเกษตรจะถูกจัดสรรสู่แหล่งเพาะปลูกภายใต้ระบบปิดเท่านั้นเพื่อลดการสูญเสียระหว่างการส่งผ่านให้เกิดน้อยที่สุดสำหรับอีกเรื่องที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันก็คือระบบชลประทานระบบชลประทานที่ขึ้นชื่อมากของประเทศแห่งนี้ก็คือระบบชลประทานน้ำหยดหรือบางครั้งเราเรียกว่า Trickle Irrigation ที่มีประสิทธิภาพการจ่ายน้ำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นเมื่อเทียบกับระบบน้ำฉีดน้ำฝอยหรือที่เราเรียกว่าสปริงเกอร์ที่จะมีประสิทธิภาพการจ่ายน้ำเพียง เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลักการก็คือการปล่อยน้ำแบบหยดให้ซึมไปเรื่อยๆซึ่งวิธีนี้เหมาะกับประเทศแถบทะเลทรายเป็นอย่างมากเพราะอย่างแรกคือน้ำที่หยดไปแต่ละหยดนั้นจะถูกซึมซับเข้าสู่เนื้อดินอย่างรวดเร็วก่อนที่จะระเหยไปบนอากาศและอย่างที่สองก็คือเป็นการใช้น้ำอย่างตรงเป้าหมายซึ่งก็คือรากของพืชโดยที่เราไม่ได้ฉีดน้ำกระจายไปทั่วโดนบ้างไม่โดนบ้างอันนี้เป็นการสิ้นเปลืองน้ำไปมากกว่าโดยระบบชลประทานน้ำหยดใต้ดินนั้นจะทำให้พืชได้รับน้ำแบบเต็มๆ สอง การวิจัยและพัฒนาการเพาะปลูกและพันธุ์พืชอิสราเอลเป็นประเทศเกษตรกรรมเข้มข้นดังนั้นจึงไม่น่าแปลกที่จะมีการวิจัยและพัฒนาปรับปรุงพันธุ์พืชให้มีความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสภาพภูมิอากาศแบบทะเลทรายให้มากที่สุดได้เนื่องจากปัจจัยสำคัญของพืชส่งออกนั้นคือเรื่องของคุณภาพประกอบกับข้อจำกัดต่างๆในการเพาะปลูกในพื้นที่อันแห้งแล้งจึงจำเป็นจะต้องอาศัยความรู้และเทคโนโลยีด้านการเกษตรชั้นสูงดังนั้นเกษตรกรของอิสราเอลจึงต้องมีการปรับตัวให้มีความรู้ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีดังกล่าวโดยภาครัฐและเอกชนได้เข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมากในการให้ความช่วยเหลือด้านการให้ความรู้การใช้เครื่องจักรกลการกำจัดศัตรูพืชการใช้ปุ๋ยโดยใช้ผ่านกลไกต่างๆอย่างเช่นการตั้งกลุ่มในชุมชนและการนำผลงานวิจัยต่างๆมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่จริงนอกจากนี้ในปัจจุบันภาครัฐยังให้ความสนใจในการพัฒนาด้านอื่นที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรกรรมไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการเกษตรการท่องเที่ยวเชิงเกษตรรวมไปถึงการสนับสนุนให้มีระบบเกษตรกรรมที่ล้อมรอบเมืองและการสร้างความเป็นผู้ประกอบการของเกษตรกรเพื่อให้เกิดการพัฒนาเกษตรอย่างยั่งยืนอีกด้วยแต่ไม่เชื่อก็ไม่ได้เพราะมันเป็นไปแล้วอิสราเอลเป็นเมืองเกษตรกรรมเมืองเลิกสวนไร่นาจริงๆทั้งที่ก็อยู่กลางทะเลทรายและสู้รบกันอึงคนึงแถมพื้นที่ที่เหมาะสมกับการเกษตรมีเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับของไทยที่มีมากกว่า แปดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อิสราเอลประสบความสำเร็จทางการเกษตรแบบเข้มข้น คือทำในทุกตารางนิ้วเท่าที่มี ถ้าพูดแบบเล่นๆก็คือ ถ้าหากว่ามีบันไดขึ้นไปปลูกบนอากาศได้เขาก็คงทำไปแล้ว ผลผลิตที่ได้เกือบครึ่งคือใช้บริโภคกันเอง อีกครึ่งแบ่งระหว่างแปรรูปกับส่งออกไปสัดส่วนเท่าๆกัน อิสราเอลมีพื้นที่น้อย แต่ต้องการให้มีมูลค่าสูง สิ่งหนึ่งที่อิสราเอลทำก็คือ ผลิตพืชผักผลไม้อินทรีย์ เกษตรกรรมอินทรีย์ มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เกษตรทั้งหมด โดยตอนนี้เกษตรกรรุ่นใหม่ของอิสราเอล สามร้อยห้าสิบ กลุ่ม ก้าวไปไกลกว่าการให้น้ำแบบหยด แบบหยดตรงเป๊ะที่โคนต้น แล้วก็ยังมีความละเอียดทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นทั้งน้ำทั้งน้ำยาสารพัดนานาพันธุ์ อิสราเอลวิจัยและคำนวณเป๊ะว่าต้นไม้ชนิดนี้พันธุ์นี้ปลูกในดินเท่านี้ เริ่มปลูกเดือนนี้จะต้องได้น้ำเท่าไหร่ในแต่ละวัน แต่ละเดือน แต่ละปี อิสราเอลคำนวณกันออกมาเป็นจำนวนหยด ปุ๋ยยาก็เช่นกัน อิสราเอลคำนวณเป๊ะแล้วใส่ไปเท่านั้น คำนวณกระทั่งเวลาที่จะรดน้ำใส่ปุ๋ยใส่ยาว่าเวลาเท่าไหร่ก็ตามที่มันเหมาะกับต้นไม้ชนิดไหน ผลไม้ชนิดไหน แล้วก็ใส่ลงไป อิสราเอลบอกว่าเมื่อทำเช่นนี้แล้ว สามารถที่จะคำนวณได้ว่าต้นไม้จะให้ผลวันไหนเดือนไหน ให้ต้นละกี่กิโล ขนาดผลจะประมาณเท่าไหร่ หากเป็นผักนั้นจะได้ต้นละกี่กิโล สิ้นฤดูกาลเพาะปลูกจะได้ผลผลิตเท่าไหร่ จะออกจากสวนเมื่อไหร่ และจะไปถึงตลาดค้าส่งเมื่อไหร่ ทั้งหมดนี้อิสราเอลทำจริงจัง ควบคู่ไปกับการพัฒนาพันธุ์พืชอย่างสุดชีวิต ให้เมล็ดพันธุ์มีคุณภาพสูงสุดเหมือนเด็กสอบได้ที่หนึ่งตลอดชีวิต ตอนนี้ในเวียดนาม อินเดีย และสหรัฐอเมริกา ก็พากันทำเกษตรแบบอิสราเอลกันอย่างจริงจัง เพราะพวกเขารู้ว่าเราไม่มีทรัพยากรที่จะใช้กันอย่างเหลือเฟืออีกต่อไป และเกษตรกรรมต้องได้ผลผลิตที่ดีมากขึ้นเท่านั้น ครับก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าทั้งสองประเทศที่กล่าวมา แม้จะมีพื้นที่การทำการเกษตรที่น้อย และมีภูมิประเทศที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการทำเกษตร แต่ทั้งสองประเทศก็ยังสามารถที่จะนำเอาผลผลิตทางการเกษตรที่ดีออกมาสู่ตลาดโลกได้ และที่สำคัญมีทั้งคุณภาพและปริมาณ ทั้งหมดทั้งสิ้นก็คือการวางแผนและลงมือทำอย่างมีขั้นตอน และเป็นรูปธรรมด้วยความใส่ใจ และรักการทำการเกษตรของผู้ที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐหรือตัวของเกษตรกรเอง ดังนั้นหากสิ่งเหล่านี้สามารถนำมาพัฒนาศึกษาทดลอง และลงมือทำเพื่อต่อยอดให้กับเกษตรกรของไทย ไม่ว่าจะเป็นชาวสวนไร่มันสำปะหลังชาวสวนข้าวโพดหรือชาวนาไทย ซึ่งพืชเหล่านี้ล้วนเป็นสินค้าเกษตรที่เป็นตัวขับเคลื่อนของประเทศทั้งสิ้น นั่น ก็ย่อมเชื่อได้เลยนะครับว่าประโยคติดหูเกษตรกรของไทยมาเป็นร้อยๆปีที่
Security is a critical concern as the global population expands and natural resources dwindle.
ว่าการทำเกษตรไม่เคยมีใครรวย
Smart solutions for more efficient farming,
ก็ คงจะ ไม่ได้ยินอีกต่อ ไปอย่างแน่นอนครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่า
hardier crops, alternative gardening, making efficient toilets mandatory, and pricing water to discourage waste.
นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับตอง แปด ผิดเป็น ครูเรียนรู้ด้วยตัวเอง คลิปนี้สวัสดีครับ